สวัสดีครับวันนี้นะก็มาโชว์ผลงานนะครับการ maintenance นะครับโอ้โหเป็นรถที่ยาวมากนะครับสำหรับรถ Mercedes-Benz S-Class นะครับตัวนี้เป็นตัว สามห้าศูนย์ ดี นะครับตัว เอ เอ็ม จี นะครับโคตรแรงบอกไว้ก่อนนะครับแต่ไอ้เรื่องสเปครถเนี่ยเราไม่ได้มาเรื่องนี้เรามาโชว์ความเงาของรถที่ทำการ maintenance นะของร้านเรานะ RPM Auto Detailing นะครับจะบอกว่า maintenance ธรรมดาเราไม่ทำนะฮะรถคันนี้นะครับขอแบบสุดๆไปเลยขอแบบดีๆไปเลยดูสังเกตนะครับสำหรับสีรถของรถ Mercedes-Benz นะครับถ้าหลังจากคันนี้นะครับ เท้าความก่อน คันนี้เป็นรถที่ทำการเคลือบแก้วกับเราไปแล้วเมื่อประมาณเกือบสองปีนะแล้วถ้าลูกค้าก็ใช้ปกตินั่นแหละแต่ว่ามันจะเกิดรอยจากจากสิ่งที่แม่บ้านเขาล้างมาโดยที่เขาไม่รู้นะครับว่าต้องใช้ผ้าอะไรเช็ดใช้อะไรล้างนะครับล้างล้อแล้วไปล้างข้างบนได้หรือเปล่ารอยมันก็จะมาเพียบอย่างนี้อย่างที่ที่ก่อนหน้านี้เคยได้เห็นกันในคลิปก่อนหน้านี้นะครับเท่ากับคันนี้ผมต้องขัดใหม่ทั้งคันเลยตอนนี้ขัดใหม่ทั้งคันเนี่ยถ้าลูกค้าบอกว่าอ่ะทำทั้งทีแล้วขอทำให้มันดีกว่าไม่นั้นไปเลยมีเคลือบแก้วหรือว่าตัวไหนที่มันทำให้รถมันเงาขึ้นได้อีกไหมอะไรเงี้ย ก็มีครับร้านของเราหรือผลิตภัณฑ์ mega shield ของเรามีหลายเอ่อ หลายหลายหลายช่วงมากนะครับมีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นตัวกลางตัว ดี ไอ วาย ไปถึงตัวท็อปสุดๆอย่างซุนอย่างเช่น Super Coat นะครับอย่างคันนี้นะครับเป็นโปรแกรมการทำแบบ Mega Ceramic Pro นะฮะยังไม่ถึงขั้น Super Coat แต่มาดูแลอย่างเต็มที่เพราะมีเวลาให้เราเต็มที่เหมือนกันเขาก็เลยอยากจะดูแลที่มากกว่าการ maintenance ทั่วไปเพราะเขาทราบแล้วว่าการใช้รถของบ้านเขาเนี่ยคือปกติใช้น้อยมากนะครับทาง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 ท่านเจ้าของนี่ใช้น้อยจริงๆแต่ว่าเเกิดรอยจากการเช็ดถูขัดสีนะครับโดยที่รู้เท่าไม่ถึงการของแม่บ้านหรือพ่อบ้านก็แล้วแต่นะครับเขาไม่ทราบจริงๆว่าต้องล้างรถแบบไหนเดี๋ยวต่อไปผมกำลังจะเปิดคอร์สสอนล้างรถนะครับใครอยากรู้เรื่อง car care นะฮะเดี๋ยวผมบอกให้หมดเลยนะครับแต่จริงผมอยากบอกมานานแล้วนะงานล้างรถผมจะได้ลดลดน้อยลงหน่อยนะครับจะได้เข้าใจกันทุกคนว่าเออล้างรถให้มันไม่เป็นรอยเนี่ยล้างยังไงนะฮะเราทำไมล้างได้ทำไมคนอื่นถึงล้างแล้วเป็นรอยนะครับแล้วเรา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 จะแสดงให้ดูแล้วเครื่องมือเครื่องไม้ที่เราใช้เนี่ยมันแตกต่างคนอื่นตรงไหนที่จริงมันไม่ได้แตกต่างนะเดี๋ยวผม ให้ดูทุกตัวเลยเดี๋ยวจะรู้นะครับว่ามันไม่ได้แตกต่างอะไรเลยแต่ว่าคันนี้อย่างที่ผมบอกนะครับหลังจากการ maintenance แบบยิ่งยวดเข้าไปเนี่ยทำให้ผิวที่ออกมาเนี่ยสวยงามอย่างกับรถที่เคลือบแก้วใหม่แต่ว่าคันนี้เป็นเพียงการ maintenance เท่านั้นนะฮะที่ร้าน maintenance อย่างรถรุ่นนี้ที่ประมาณเจ็ดร้อยบาท ถูกมากบอกเลยว่าถูกมากๆนะครับเจ็ดร้อยบาททำสองวันโอ้โหล้าง ล้างทั้งวันขัดทั้งวันนะครับเพราะรอยตอนมาเยอะเยอะมากจริงๆนะครับเยอะจากการเช็ดถูกสีแหละไม่ได้รอยลึกอะไรมากมายแต่ว่า สำหรับคนที่ไม่รู้ก็คือไม่รู้นะ ว่าเช็ดยังไงให้มันไม่เป็นรอยสำหรับคนที่รู้เขาก็ดูดูแลประคบประหงมยิ่งรถสีดำเนี่ยนะครับยิ่งต้องดูแลมากเลยอย่างเจ้าของรถและของร้านเองเนี่ยผมยังไม่กล้าซื้อรถสีดำมาใช้เลยนะฮะเพราะว่าจับนิดจับหน่อยเป็นรอยถึงแม้ว่าไม่ได้ขูดขีดก็เป็นรอยนิ้วมือนะฮะคันนี้นอกเหนือจากการขัดเคลือบแล้วก็ลงเคลือบแก้วตัว Ceramic King เข้าไปแล้วนะครับก็ยังฟอกเบาะแล้วก็เดี๋ยวตัวล้าง วงล้อภายในให้ด้วย รับรองคันนี้ไม่ต่างจากรถเคลือบแก้วเลยนะฮะแล้วก็ราคาในการทำไม่แพงเลยนะครับเหมือนราคาขัดสีรถแต่ได้ คุณภาพขับแก้ว เหมือนเคลือบแก้วทันที นะครับเพราะว่าเครื่องมือเครื่องไม้และยุทโธปกรณ์ของเราเนี่ยเหมือนกัน <laughs> เป็นภาษาทหารช่วงนี้อาจจะบีเวอร์นิดนึงนะยุทโธปกรณ์แม่ มิกกี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านลูกค้าท่านเจ้าของรถทุกๆท่าน ที่ให้ความไว้วางใจกันมาโดยตลอดนะครับต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับที่ ส่งมอบรถดีๆทำให้เรามีงานดีๆให้กับทางลูกค้าได้ชม ได้ดูแลกันต่อไปนะครับสำหรับการเคลือบแก้วนะครับเคลือบแก้วที่ไหนก็ได้เคลือบแก้วที่ไหนก็ดีนะครับแต่อยากได้คุณภาพดีเลือก RPM Auto Detailing นะครับมิกกี้ RPM Auto Detailing จะดูดูแลรถของท่านตลอดไป วันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ